สวัสดีครับ พบกับแม็กนั่มคนมักม่วนครับ วันนี้อยู่ฟาร์มเหมือนเดิมครับ นี่มาฟาร์มตัวเก่าครับวันนี้ ครับสำหรับวันนี้เรามาไอเด็ดดอกสตรอเบอรี่ครับ ดอกที่กำลังออกใหม่ๆ ครับบรรยากาศฟาร์มตอนเช้าครับ คลุมพลาสติกไว้อยู่ครับ มีคลุมพยางไว้นอกกันฝนกันลม นี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หมีครับ นี่คือการเปิดพยางเขาครับ เปิดพยาง ดึงหัวดึงท้ายครับ
รวดเร็วทันใจเนาะ
รวดเร็วทันใจ ดึงหัวดึงใต้มันก็ จะเปิดขึ้นเองครับ นี่ครับ การเปิดพยาง ครับว่าจะขึ้นหมดเลยครับ พอเปิดพยางก่อนเขาจะ เด็ดดอกครับ สวัสดีครับเซนิว
Good morning.
Good morning ครับ ครับดึงหัวดึงท้ายครับ
เดี๋ยวนิ้วนะไม่ไหวนะเดี๋ยวนิ้วนะ ซื้อไว้มา2 ศพ30ขายให้ผมกับ22นะ เดี๋ยวนิ้วนะ
ขึ้นมาหมดครับ
กินกำไรไป จากอาตูละ22นะเดี๋ยวนิ้วนะ
นี่ครับ
ถามรถนะ
ง่ายๆครับ
ตุ่มละ20ไม่เอา
ที่สองตู30เองขายตุ่มละ2เอง
ดอกงามๆครับ แต่ก็เด็ดควางหมดครับ ดอกสตรอเบอรี่ครับ ความจริงนี่ดอกบางฟาร์มนี่ เก็บไว้ครับเก็บไว้รอเก็บหน่วยเก็บหมากมัน แต่อันนี้ชุดแรก ฟาร์มเปิ้น หน่วยมันบางงามครับก็เลยต้องเด็ดทิ้งก่อนมันจะงิกงองอครับ แต่ชุดสองนี่ลูกจะสมบูรณ์ครับหน่วยใหญ่ มันมีตำหนิครับ ก็เลยต้องเด็ด ชุดแรกทิ้งครับ นี่ครับ โอเคครับ วันนี้เด็ดดอกครับ นะครับ เด็ดดอก นี่เด็ดดอกชุดแรกออกครับชุดเด็ดดอกชุดแรกทิ้งครับ เพราะว่าดอกชุดแรกนี่มันจะเป็นลูกที่ว่างี้งองอครับ ลูกเป็นขนลูกงี้งองอ ถ้าชุดที่สองออกมามันก็หน่วยสมบูรณ์นะครับถึงเอาถึงต้องเด็ดดอกไอ้ทิ้งครับ นะครับ ในการเด็ดดอกครับ
เสร็จแล้วไม่มีตู้อะ
ครับแต่ละคนครับ ทิ้งหมดครับบ่เสียดายครับ ครับเด็ดดอกออกครับ สำหรับไอเด็ดดอกในประเทศออสเตรเลียครับเด็ดดอกสตรอเบอรี่ ลูกที่สองชุดสองมันจะสมบูรณ์ครับ หน่วยจะใหญ่ ละคนครับสบายสบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สาวปอย สวัสดีครับจะมีคนขี้ข้านครับ
สวยๆใสๆค่ะ
สามารถติดตามชมยมมีคนขี้ข้านได้นะครับใครอยากชมคลิปไร้สาระก็ติดตามจะมีคนขี้ข้านนะครับ นี่ช่องแม็กนั่มคนมักม่วนครับ
เดี๋ยวติดตามมันเดี๋ยวมันติดตามช่องพี่ม่วนม่วนแม่งเต็มม่วนแม่ง
กี่วันติดนะคะ ช่องแม็กนั่มอะค่ะ
ติดอย่างของเรา
ในการบรรยากาศการทำงานครับสบายสบายครับ
เขาให้ตัวชั่วโมง13เนาะตัวเห็นงานทำนะ
โอ้ย สบายสบายครับสาวปอยนี่สาวปอยครับลูกน้องซุปโมครับ
โอ๊ย
ว้าในนางเอกช่องก็มี
<laughs> ตบปากแตกก็10 ที
ได้ล้านวิวก็เพราะคนเนี้ยแหละได้ล้านวิวก็เพราะคนเนี้ย
ฉันเบิ้งทุกมือวนมือละ30 รอบ
ได้ล้านวิวคนเนี้ยแต่ว่านี่นะตัวโดดเด่นนะ
ลูกหลานฉันติดตามมันเบิดทุกคนครับ
สามารถติดตามจะมีคนขี้ข้านได้นะครับ นี่โปรโมทช่องขึ้นแล้วนะ
ที่บ้าน
อยู่กับเสียแชมป์ครับ เสียรถไถครับเสียสวนพริกครับ นี่เสียแซมครับ เสียนิ้วเสียสวนพริกครับ
เจ็บเอวแล้วครับเจ็บเอวแล้ว เริ่มจะเจ็บเอวแล้วครับ
นี่ครับก็เด็ดดอกไปครับนี่เป็นงานชั่วโมงแล้วครับ อ๋อทำงานชั่วโมง
ชั่วโมงละ440เลย
ชั่วโมงละ440 บาทนะครับ วันหนึ่งก็ประมาณ 8-9 ชั่วโมงครับ วันนี้ผบ.วินมาครับผบ.วินติดธุระครับติดอีเวนต์ครับไปเดินแบบ ครับบรรยากาศรอบๆฟาร์มครับ วิวดีครับสวย วิวสวยครับ
ทำกับข้าวยืนคุยกันสนุกอยู่เลยจนพูดออกมานี่สีหน้าไม่เป็นเปลี่ยนไป
ครับจากการที่เขาตัดดอกเสร็จเรียบร้อยครับ เขาก็จะมาปล่อยพลาสติกครับ เอาคลุมไว้เหมือนเดิม ปล่อยเจียกไปครับมันก็จะลงเองครับ ครับเขย่าเห็นน้อย ปล่อยเจียกนี่ครับ ลงเองนะครับ ครับ ตัดดอกเรียบร้อยครับ ปล่อยเจียกครับ พลาสติกก็ลงครับ ก็ขอฝากติดตามแม็กนั่มคนมักม่วนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ